สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวตามหัวข้อคลิปเนาะก็คือ นินจาเวทในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวทั้งหินสี status แล้วก็ของเลยนะครับ ไปดูที่ status ก่อนเลยนะครับ status ก็จะลงทำนี้นะครับ อ่า INT VIT AGI DEX นะครับ จะลงมาประมาณนี้เลย เอ็ม เอ ที เค ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ นี่คือรวมแบบว่าพวกถือคาถาอะไรพวกนี้พวกแหวนหินสีต่างๆ หินสีก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าของผมคิดว่านักผจญภัยผมต้องน่าจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ กับหินสีสายเวท โอเค status เสริมก็จะอัพมาสุดแค่ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับก็จะไปดูของในปัจจุบันกันนะครับ โดยนินจาเวทเนี่ย ของหลักๆที่อันนี้ผมไปดูของเซิร์ฟ อี เอ็น เขาเล่นกันนะ ของหลักเขาจะใช้เป็นคาถากุญแจครับ ผมก็เนี่ยแลกมาเรียบร้อยแล้ว เอามาทะลุรูไปแลกกับคาถากุญแจสองรูมา แต่คิดว่าปัจจุบันน่ะยังใช้ไอ้คาถาเทราสล็อตนี่ไปเรื่อยๆก่อนได้นะครับ เพราะคาถาเนี่ยมันไม่มีลด delay แบบเวลา skill อะไรมันช้ามาก แนะนำให้ไปหาดาวแบบการเย็นตัวมาใช้ดีกว่าครับ จะเป็นหนึ่งรูก็ได้ นี่นี้เดี๋ยวผมใช้สองรูอยู่ แล้วก็อันนี้คาถาเอสปาซิโอครับ อันนี้ที่ผมไปดูมาผมซื้อเก็บไปเพราะว่า เขาน่าจะใช้กับเซต damage เวทปกติที่ไม่ใช่ skill ธาตุนะครับ ก็คือ skill สายฟ้าไฟอะไรพวกนี้อนาคตมันจะอัพมาอีกนะครับ พวกดินพวกน้ำก็ ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ก็เฮเซนมูนสองรูอันนี้ไปดูคนอื่นเขาใช้มาเหมือนกัน ไม่มั่นใจว่าใช้กับเซตอะไรนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็ชุดก็จะเป็นสตาร์เกอร์ อันนี้ผมยัดมอดัสอยู่ อันนี้ก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันชุดนี้ หินก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนตามเวลานะครับ ยังไม่อัปเดตเลยเป็นพิเศษ ส่วนเสริมที่จะเล่นกับสาย skill ธาตุที่เป็น ดินน้ำลมไฟ อะไรพวกนี้ จะใช้เป็นเซิร์ชโค้ดนะครับ ยัดยูซิรุสอันนี้น่าจะแรงสุดภายมานาแบบว่า ของตีเวทธาตุทั้งหมดเลยมั้ง ต่อมาครับเป็นแหวน แหวนก็เป็น Magic Amp เลยแบบ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มขึ้นตาม AGI นะครับ ก็ยัดประธานเมซาลูน่าครับ ถ้าให้ดีก็สองรูไปเลยก็ดีนะครับ นี้กำไรมนุษย์มังกรยัดเมซาลูน่าอันนี้ของเก่าผมไม่ได้เอาออก เกมประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปตีกบให้ดูกันก่อน ก็ buff เป็นอย่างเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองด้วยคาถาไอ้นี่ก่อนละกัน เทราสล็อต ทีนี้ มันจะมี trick ง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ ตีแล้วขี้เกียจหายา mana ใช่ไหม ให้กด skill ฟ้าดินสั่นสะเทือนไปเลยครับ แล้วกด skill นี้ต่อไปเลย จะเห็นว่ามันจะขึ้นฟื้นฟู เอ็ม พี ข้างบนหัวนะครับ อันนี้มันจะเด้ง mana เลย เราไม่ต้องกดยา mana เลยก็ได้ ไม่ต้องกดเลยดีกว่า แล้วเราก็ได้ยาอ่าร่างแยกฟรีด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เวลาผมใช้เวลาฟาร์มมอนฟาร์ม quest อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ skill นี้เป็นหลัก เพราะว่ามันไม่ต้องไปเปลือง โอเค เดี๋ยวเรามาลอง skill ธาตุกันเลยดีกว่า โอเค ไฟก่อน นะก็จะมี damage ประมาณนี้ อันนี้ติด spell burst เนาะ จะอยู่ประมาณช่วงสองแสนอะไรพวกนี้ฮะ แสนกว่า สองแสน นี่ฮะ โอเค สามแสนสี่ เดี๋ยวมาลองดูคาถานี้ในตอนที่กด อ่า spell boost กันบ้างครับ อ่ากดไม่เกิดอีก อ่ะ เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนกบเกิดก็ได้นะครับ อ่า โอเค สรุปว่าผมก็ต้องย้ายเซิร์ฟมานะครับ เนื่องจากว่ากบเซิร์ฟหนึ่งไม่แบบว่าคนเยอะเกิน โอเค ลอง spell boost เนี่ย damage ก็จะเพิ่มมาประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นประมาณนี้ โอเค เนี่ย แล้วมันพอใช้แบบเนี้ย mana จะหมดเราก็ใช้ combo เดิมนะครับ ฟ้าดินแล้วก็สั่งเป็นสั่งตายให้มันรี mana เรื่อยๆ ประมาณนี้ แต่ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองคาถากุญแจกันบ้างแล้วกัน พูดนะครับ โอเค ตอนคาถากุญแจอันเนี้ยส่วนตัวผมจะแบบว่า delay ช้ามาก ยังไม่ยังยังไม่ใช้ spell boost แล้วกันนะ ก็จะอยู่ที่แสนเก้านะครับ คาถานู้นจะอยู่ที่แสนแปดนะครับ ปัจจุบันคือคาถานี้มันอัพได้แค่สองขั้นมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นพิเศษ อัพอีกขั้นหนึ่งจะบวกตีเวทธาตุอีกเยอะอยู่พอสมควรครับ นะ ต่อมาลอง spell boost กันดีกว่า เอาชิบหายมาหมดแป๊บนึงครับ โอเค spell boost เป็น skill ที่กิน mana เยอะจริงๆ โอเคกด เนี่ย ก็จะประมาณสองทีถึงสามทีกบตายนะครับ นี่สามแสนเจ็ด อันนี้ก็คือไม่รวม Ignite นะครับ Ignite ผมทำได้มากสุดประมาณ สามแสนเก้านะครับ จะอยู่ช่วง damage ประมาณนี้ โอเคครับ ก็จะมีมานี้ครับ ขอบคุณครับ